白夜。
直行。
เอ้ย เพิ่งเห็นว่ามีตัวละครใหม่เข้า หรือไม่ใหม่ไม่รู้
お疲れ様。ところで、
เหี้ยเสียงดังไป
交代の時間、もう自分を否定したりしない。
พอทีงี้ก็ดาว ทีงี้ก็เบาเกินไอ้เหี้ยมีความพอดีไหมเนี่ย
だって、ようやく謎の出口と自分の価値を一緒にか。
นี่มีตัวใหม่ไอ้เหี้ยเพิ่งเห็น แล้วดูเหลือเวลาแค่12 นาทีไอ้สัตว์ วันสุดท้าย กูเพิ่งเห็นอย่างแรกกูต้องเอาตัวดีให้ได้ก่อนกับเบลไอ้สัตว์ อยากได้ แต่ไม่น่าได้ เอ้า มาถึงก็ส้มเลยเว้ยเอาหน่อยเว้ย6 ดาวเว้ย
旅の終点は冥府。流れ者の宿は孤独。
มันกดสคริปต์ยังไงล่ะวะ
葉や花びらでも敵を倒せます。後悔は音符となり。
โอ้ย6 ดาวเร็วๆดีอยากรู้ตัวอะไร
俺はすく。
ขอให้เป็นกาเบรียลตัวที่อยากได้ขอให้เป็นตัวที่อยากได้
俺はすく。
กูจะได้มีธาตุไม้ครบ รู้สึกธาตุไม้มี4 ตัวแล้วถ้ามีอีกตัวก็ครบแล้วอ่ะ นี่6 ดาว
あら、
ได้จริงเว้ย
あなたが噂の。
นึกว่าจะผิดหวังกดทีเดียวได้เลยว่ะ
私はが。
เย็ดแม่โอเคพอใจแล้วข้ามเลยที่เหลือ เมื่อกี้ได้5 ดาวตัวซ้ำ เรียบร้อยครับ ธาตุไม้เล่นได้แล้วมันคือธาตุไม้ใช่ไหมเออธาตุไม้แหละไอ้เหี้ยเห็นดูเหมือนต้นไม้ขนาดนี้ธาตุไม้ เรียกโง่ๆกดผิด
問題発生？
เรตติ้งนี่1 2 3 4 4 ตัวเองนี่หว่าไม่5ที นึกว่ามี5แล้ว ช่างมันไม่เป็นไรแค่นี้ก็โอเค แล้วก็ ต่อไป ตัวใหม่ อยากได้แฮนดี้ นี่ถ้ามีตัวนี้เราก็ธาตุไม้เหมือนกันแปลว่าเราจะมีธาตุไม้5 ตัว คือยังไม่ได้อ่าน skill เลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันดีหรือเปล่าแต่แค่อยากได้ให้มันครบ5 ตัวให้มันครบตำแหน่ง เพราะอะไร จะได้ไปตีหอคอยได้ใช่ไหม ชื่อหอคอยเปล่าวะเออใช่หอคอย ดูดิ ไม่ได้ตีเลยเพราะคือส่วนใหญ่ไปตีธาตุไฟเรามีไฟครบ เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ ละ 2 3,000 3 3 3 2 6 3 3 9 3 42 แปลว่าเราจะกดได้40ครั้ง 40 ครั้ง สักตัว โอเค ขี้กู skip เอ้ย กดผิด เสือกไปกด skip เองไอ้สัส โอ้ ขี้ไอ้ขี้ แล้วตัวซ้ำหมดเลยไง ว่าไม่น่าได้แน่เลย นั่นไงขี้หมด คลิป เฮ้ย ไม่ได้จริงดิ ช่างมัน ไม่ได้ก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยถือว่าเราได้ไม้ตรงนู้นมาแล้ว แต่นี่มันคือตัวใหม่อ่ะ อันนี้มันคือตัวใหม่อยากได้ตัวใหม่ ส้มทอง6ดาว แต่ไม่รู้ตัวใหม่ไหม ก็หวังว่ามันจะเป็นตัวใหม่นะ 5 ดาวตัวเหี้ยอะไรวะ
なあ、
อ๋อมีแล้ว
手を貸そうか。
เอาไว้อัพขั้นแล้วกัน
人生があなたに与えるものは。はじめまして。
6 ดาว 6 ดาว ตัวใหม่ จำชื่อไม่ได้ด้วย
うちのこと覚えて。
จำชื่อไม่ได้ด้วยว่าเมื่อกี้มันชื่ออะไร กาเบรียล ไม่ใช่ อันนั้นอีกตัวหนึ่ง
はじめまして。
ช่างแม่งขอโทษแล้วกัน เดี๋ยว ค่อยไปดูใหม่ ถ้าได้
野生の新しい。
เอาว่า อย่างน้อยไม่ต้องใช้ครบ 12,000 เหลือ 3,000 ไว้เก็บไว้มั่ง ถามว่าเติมไหม ไม่เติมนะฮะ บอกไว้ก่อนเลย ไอสัตว์ไม่ใช่
そう身構えんなよ。
ไม่ได้แล้วต้องกดเพิ่มอย่างเงี้ย
もう退役してるし、そもそも軍旗は嫌いでな。
มึงออกมาทำไมอ่ะ ธาตุไฟกูเต็มหมดแล้วเนี่ย
あなたが噂の冒険者さん。
ขี้ มันก็ไม่ขี้อ่ะ มันก็6ดาว แต่คือธาตุไฟเรา เยอะเหี้ยๆแล้ว ไม่ได้แน่เลย ชื่อน้องอะไรวะลืม ไม่ได้ดูเว้ย โอ้โห ขี้ อันนี้ขี้หมด สีม่วงมันจะเป็นแค่4ดาวนะ ถ้าสีทองเฉยๆมันจะเป็น5 แต่ถ้าส้มทองจะเป็น6 ไม่ได้ น้องแฮนดี้ เหี้ย โอ้เซ็งสัตว์ ตัวอย่างค่าสถานะสูงสุดของออเรียส ดูดิ สูงสุด แล้วดู skill ทำ damage 120% ในระยะ 16 ช่อง 130% อ๋อ อันนี้คือจำนวนช่อง โอเค เชี่ย skill แม่งดี แต่ถามว่าเกลือไหมมันก็ไม่หรอก เราได้6ดาว2ตัว แต่ถามว่าโอเคไหมก็ไม่โอเค เอามาทำไมธาตุไฟนะ กูมี 1 2 3 4 นั่นเนี่ย ด้านหลังก็เป็นไฟ 5 6 นับยังได้เลย เนี่ยไฟ5ดาวก็เต็มแล้วตัวนี้ อย่างน้อยได้กาเบรีเอล ถามว่าทำไมไม่อยากได้ตัวนี้ มันเป็นผู้ชาย กูจะเก็บตัวผู้หญิงไอ้สัส <laughs> กูจะเก็บตัวน่ารัก ดู นี่พยายามจะอัพตัวนี้ให้เวล80นะเนี่ย ไม่เงย เซ็ง เซ็งเล็กน้อยถึงมากที่สุด แม่งไม่ได้ เชี่ยไม่ได้ <laughs> เติมเพิ่มก็ไม่ได้ ไม่อยากเสียตังค์ ขอแค่เดือน150นี่ก็เยอะ เบือง นี่เสียทุกเดือน เติมไปเดือนละ150ซื้อแพ็ครายเดือน เฮ้ย 975อ่ะไม่ได้ มันต้องอีกสีหนึ่ง กดไปช่างแม่ 25 อันนี้ร้านดวงดาว อันนี้กดได้2ครั้ง กดแป๊บ อันนี้มี13อันนี้2 2อันละ300ก็ได้แค่3อันเป็น5ไม่ยังไงก็ ยังไงเกลือแน่นอนกด5อันอะ แม่งไม่กด10อันเมื่อกี้กด10อันยังเกลือเลยแม่งไม่ได้5ดาวด้วยซ้ำจะกดนี้เล่นดีไหม <laughs> กดเล่นไปสังเวยสังเวย โอเคกูไม่น่ามาสังเวยเลยสัตว์ขี้ยัดป้อมึง <laughs> สัตว์เอ้ย5ครั้งเสี่ยงดีไหม สังเวยไปแล้วอะเอาวะลอง โอเค <laughs> มันไม่ได้ โอเค ตัด <laughs> โอเค โอเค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 ขี้แม่งหมดเลย แม่งไม่ได้จริงเซ็งสัตว์โอเคนี่ก็ขี้ครับ skip อันนี้ก็น่าจะขี้ครับแต่เดี๋ยวนี่ยังไม่ได้เติม DoT เลยนะ ของใหม่มานะ skip แม่งนะพอไอ้เหี้ยจบปิดคลิปไอ้สัตว์มึงดูเหลือหนึ่ง <laughs> เหลือหนึ่งไอ้สัตว์ เซ็งเลยไอ้เหี้ย ได้มาใหม่2ตัว ไอ้เหี้ยนี่ไม่อยากได้ปล่อยไป อย่างน้อยได้ตัวนี้ มันคือความปกติที่คนอย่างกูจะเปิดและเกลือ เพราะกูเกลือมาตลอด ไปแล้วครับโชคดี ก็ขอให้ทุกคนไม่เกลือเหมือนผมแล้วกันนะ สัตว์ ใครไม่เกลือกูจะสาปแช่งไอ้เหี้ยเฮ้ย
World of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities.